คุณผู้ชมค่ะวันนี้ไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องร้อยไหม ไม่ต้องเลเซอร์ฝ้า Cos Limited Collection นะคะ ดูแลผิวแบบครบจบในหนึ่งเซตค่ะ ลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ฝ้าโดยเฉพาะเลยค่ะ
และแน่นอนครับทำให้ผิวหน้าของคุณผู้ชมเนี่ยชุ่มชื้นด้วยนะครับหน้าอิ่มฟูหน้าดูยกกระชับริ้วรอยเนี่ยแลดูจางลงด้วยและที่สำคัญครับช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำลดเลือนลงอย่างเห็นได้ชัดเลยและพิเศษสุดครับคือป้องกันการเกิดริ้วรอยและฝ้าใหม่ด้วยล่ะครับ
เจ็ด วันนะคะ คุณผู้ชมเห็นผลถึงการเปลี่ยนแปลงค่ะ ด้วยนวัตกรรมการร้อยไหมแบบทาและการสลายฝ้า
โปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อหนึ่งเซตแถมฟรีอีกหนึ่งเซตได้ไปทั้งหมดแปดชิ้นครับราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเฉลี่ยดูแลตัวเองแค่วันละสี่บาทโทรด่วนจำนวนจำกัดแค่ห้าสิบเซตเท่านั้นส่งฟรีทั่วประเทศ